ต้องบอกเลยนะคะว่ายังเดือดกันสนั่นในโลกโซเชียลนะคะสำหรับเรื่องราวของครูเบียร์นุติยาแล้วก็เนเงินเจตรินค่ะที่ได้มีการเลิกรากันไปแต่ดูแล้วนะคะว่าจบไม่สวยค่ะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายหญิงครูเบียร์นะคะหลังเปิดตัวคนรักใหม่ค่ะก็โดนโจมตีอย่างหนักนะคะและเธอนั้นเนี่ยก็อดไม่ไหวหลังเก็บมานานค่ะถึงกับมีการออกมาเล่านิทานนะคะแฉวีรกรรมอดีตคนรักค่ะที่สุดจะทนนะคะจนถึงขั้นต้องเลิกรากันไปค่ะและเรื่องนี้นะคะก็บานปลายกว่าเดิมเพราะว่ามีเหล่าตัวละครแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายค่ะออกมาซัดกันนัวอีรุงตุงนังนะคะแม้กระทั่งพี่สาวของเนเงินเองเนี่ยก็มีการออกมาแฉร่ายยาวกลับเป็นหนังคนละม้วนมีการสวนกลับครูเบียร์นะคะที่ทำวีรกรรมแสบไม่น้อยทั้งๆที่เคยอยู่เคยกินด้วยกันตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรซึ่งงานนี้นะคะบอกเลยว่าล่าสุดค่ะก็เดือดต่อเนื่องนะคะเมื่อทางฝั่งของนัส จุฑารัตน์ค่ะหรือว่าอดีตเมียนักร้องดังอย่างโชครถแห่นะคะก็ได้ถึงกับแสดงตัวค่ะโผล่กลางโพสต์ของกำนันจอยหรือว่าพี่สาวเนเงินนะคะงานนี้บอกเลยว่าชัดเจนแบบไม่แอบค่ะว่าอยู่ทีมไหนค่ะสืบเนื่องจากการยุติความสัมพันธ์ระหว่างครูเบียร์นุติยาแล้วก็เนเงินเจตรินนะคะที่ได้มีการสิ้นสุดลงตั้งแต่เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านของครูเบียร์นุติยาเองเนี่ยก็มีการเปิดตัวแฟนหนุ่มนะคะแฟนหนุ่มหน้าหล่อค่ะอย่างโปรต้าอภิภูเทียนชัยซึ่งโปรต้านะคะก็มีดีกรีเป็นถึงโปรกอล์ฟมืออาชีพค่ะและก็มีประสบการณ์ในวงการกอล์ฟการแข่งขันเนี่ยมากว่า ยี่สิบ ปีแต่บอกเลยว่าดูแล้วนะคะเส้นทางก็ไม่ได้ราบรื่นค่ะเพราะเปิดตัวปุ๊บเนี่ยก็ตามมาด้วยดราม่าต่างๆมากมายขณะที่ทางฝั่งของกำนันจอยหรือว่าพี่สาวนะคะของเนเงินค่ะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สายเลือดกันแท้ๆเนี่ยแต่ก็บอกเองนะคะว่ามีการนับถือกันประหนึ่งพี่น้องในไส้ซึ่งพี่สาวเนเงินนะคะมีการออกมาแซะครูเบียร์ด้วยว่าหนุ่มโปรต้านั้นเนี่ยเป็นคนคุยเก่าของเธอโดยพี่สาวเนเงินเนี่ยมีการระบุข้อความตั้งแต่วันแรกที่ครูเบียร์เปิดตัวว่าแฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนเก่าเราเลยและต่อมานะคะเมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะครูเบียร์เองเนี่ยก็ออกมาโพสต์นิทานเรื่องหนูนากับโรเบิร์ตผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเนื้อหาก็เล่าถึงหญิงสาวชื่อหนูนานะคะที่ถูกแฟนหนุ่มโรเบิร์ตนอกใจหลายครั้งและมีปัญหาเรื่องพนันทำให้หนูนาต้องใช้หนี้นะคะเก็บเงินเนี่ยมาช่วยเคลียร์หนี้เคลียร์สินจนสุดท้ายเนี่ยก็ทนไม่ไหวกับปัญหาสะสมนะคะมีการตัดสินใจเลิกกับโรเบิร์ตแต่กลับถูกใส่ร้ายว่าเธอเนี่ยเป็นฝ่ายผิดจากนั้นนะคะต้องบอกว่าตัวละครโผล่ขึ้นมามากมายค่ะเมื่อเส้นได้นะคะสอดอสไตล์ค่ะแล้วก็ไมมินนะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะที่เป็นพี่สาวของครูเบียร์เนี่ยก็มีการออกมาแฉข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโรเบิร์ตแล้วก็พี่สาวโดยได้มีการบอกว่าทั้งสองคนนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นญาติกันจริงๆเรียกได้ว่างานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอารถทัวร์ค่ะยิ่งขยี้กันเดือดนะคะมีการโผล่โจมตีฝั่งกำนันจอยกันสนั่นและอย่างไรก็ตามนะคะก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะบานปลายหนักกว่าเดิมค่ะและรถทัวร์นั้นค่ะก็ดูเหมือนว่าจะเลี้ยวกลับไปที่ฝั่งครูเบียร์อีกแล้วนะคะ เมื่อทางคุณจอยค่ะมีการออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้ผ่าน Facebook เมื่อวานนี้โดยได้มีการระบุว่าเธอนั้นเนี่ยถูกข่มขู่และเธอก็ต้องการที่จะปกป้องตัวเองโดยเธอนั้นเนี่ยได้กล่าวว่าเธอเคยมีความสัมพันธ์ในระยะเวลาสั้นๆกับโปรต้าและก็ได้มีการแนะนำให้กลุ่มเพื่อนเนี่ยรู้จักกับเขาซึ่งภายหลังครูเบียร์เนี่ยก็ได้เริ่มมีความสัมพันธ์กับโปรต้าทำให้เกิดความขัดแย้งและก็ความเข้าใจผิดระหว่างกันนอกจากนี้เนี่ยคุณจอยเองยังเปิดเผยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอนั้นเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือครูเบียร์ในหลายๆเรื่องแต่กลับได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีและก็ถูกบล็อกช่องทางการติดต่อทำให้เธอรู้สึกผิดหวังและก็ออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นและบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่คุณจอยค่ะออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงดราม่าต่างๆนานาของครูเบียร์ไปแล้วนั้นค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของนัส จุฑารัตน์หรือว่านัสอดีตภรรยาโชครถแห่นักร้องดังนะคะที่เธอนั้นค่ะเป็นเพื่อนกับทางด้านของคุณฟ้าปากระป๋องด้วยหรือว่าคุณฟ้าทวันรัตน์นะคะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังที่กำลังมีข้อพิพาทในเรื่องชื่อแบรนด์กับเบียร์แล้วก็เนเงินมาเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะซึ่งสาวนัสเองเนี่ยมีการโผล่กลางโพสต์ของกำนันจอยทันทีนะคะหลังจากออกมาแฉครูเบียร์เป็นหนังคนละม้วนงานนี้บอกเลยว่าอ่านแล้วเนี่ยก็ชัดเจนนะคะว่าคุณนัทอยู่ทีมไหนค่ะซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะคุณนัทเนี่ยมีการเข้ามาคอมเมนต์ระบุข้อความกลางโพสต์ของคุณจอยว่ากูรู้นะว่าถ้ากูเม้นจะมีคนเกลียดกูเพิ่มแน่นอนแต่ลองอ่านแบบเป็นกลางแล้วไม่ต้องไปอินกับคนดังมากกูว่าพวกมึงจะมองออกกูไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแต่กูไม่ชอบคนที่เหยียดคนสวยหรือไม่สวยรวยหรือไม่รวยก็ไม่ควรมีใครถูกเหยียดสาวนัทเองนะคะก็ยังได้มีการโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดราม่านี้แบบรัวๆนะคะผ่านหน้าโซเชียลส่วนตัวค่ะโดยเธอนั้นเนี่ยได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าเพราะกูเคยอยู่ในจุดที่โดนคนดังหลายคนมารุมด่าเม้นแท็กเพื่อนมาด่ากันแบบสนุกปากแม้ตัวเองจะไม่ได้ผิดก็ไม่มีสิทธิ์อธิบายมีแค่การแสดงออกถึงความก้าวร้าวที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงแลกกับการโดนด่ามาสองปีเต็มโดยที่เหล่าคนนั้นไม่มีใครรู้ความจริงเลยด้วยซ้ำกูถึงรู้ดีว่าความรู้สึกนี้มันแย่แค่ไหนจากนั้นคุณนัทเองมีการโพสต์ต่อว่ากูคือคนที่รู้ทุกเรื่องมาตลอดตั้งแต่สมัยโลโก้คุยกันทุกวันกูจะ take action ก็ได้เพราะอีฟ้าเพื่อนกูกูยัง support กันแค่หลังบ้านที่เหลือให้เป็นเรื่องของกฎหมายสิ่งเดียวที่กูรับรู้ได้คืออีฟ้าไม่เคยทำร้ายใครก่อนตรงกันข้ามถ้ากูเป็นมันกูทำมากกว่านี้อีกคนหนึ่งที่สู้เพื่อความถูกต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองกับอีกคนที่ใช้สื่อกดดันทุกทางเพื่อทำให้ตัวเองดูน่าสงสารและส่งทัวร์มาลงอีกฝั่งแต่ความได้เปรียบคือพวกเยอะเพราะที่บอกว่าเป็นกลางกันอะเท่าที่กูฟังไม่มีใครกลางสักคนจนทุกวันนี้โลโก้ถูกถอดมึงก็ยังบอกว่าพวกตัวเองไม่ผิดเพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่เตือนกันให้สติกันไม่ใช่เพื่อนที่ฉีดยาเอาเลยลุยเลยมึงมันเลิศมึงมันตัวแม่มึงมันเก๋เพื่อนแบบนี้คือเพื่อนแบบใดและสาวนัทยังมีการคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ตัวเองอีกว่าเวลาเท่านั้นคือเรื่องพิสูจน์แล้วคนที่คอมเมนต์ด่าอีฟ้าว่าคนล้มอย่าเหยียบเป็นกูถ้าเจอขนาดนั้นกูทำยิ่งกว่าอีฟ้าอีกกูบอกเลยแล้วคนที่ทำอะไรกูไว้ในอดีตที่กูเงียบไม่ใช่กูยอมนะกูแค่รอว่าวันไหนคือวันของกูอีกทั้งสาวนัทนะคะยังไม่หยุดเรื่องนี้ค่ะมีการออกมาแชร์แชทในอดีตนะคะที่เพจดังเนี่ยมีการออกมาแฉโปรต้าแล้วก็กำนันจอยค่ะว่าเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยทั้งคู่เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อนจริงๆโดยในแชทดังกล่าวนะคะฝ่ายโปรต้าค่ะก็ยังมีการบอกคิดถึงกำนันจอยอีกด้วยซึ่งโพสต์นี้เองนะคะคุณนัทเนี่ยก็มีการระบุข้อความว่า คิดดีๆคิดอีกทีต่อให้จะเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นแต่เยก็คือเยค่ะไม่ต้องพูดเยอะขณะที่เรื่องนี้นะคะชาวเน็ตค่ะต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่าคิดถึงที่แปลว่าจุดๆความจริงก็คือความจริงเนาะฉันชอบหมัดที่กำนันสวนมากเดือดมากหงายเงิบเอาจริงๆคือเชื่อกำนันจอยตั้งแต่แรกละไม่อยากพูดคนเราถ้าไม่มีมูลความจริงคงไม่กล้าโพสต์หรอกจริงไหมที่บอกไม่รู้จักเพราะอยากได้ใหม่ค่ะแม่ตลกมากพวกนั้นก็อวยน้องหนูนาฉ่ำมันอยู่ที่คอแต่พูดไม่ได้ย้อนกลับไปน้องโชคของแม่ดูซอฟต์พาวเวอร์เลยจริงๆและอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดเกี่ยวกับดราม่านั้นค่ะก็ดูแล้วนะคะว่าท่าเนี่ยจะยังไม่จบง่ายๆเพราะว่าเมื่อเช้าวันนี้นะคะทางด้านของครูเบียร์เองเนี่ยก็มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะโดยได้มีการโพสต์ระบุข้อความเกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้ว่าก่อนอื่นหนูต้องขอโทษพี่ไมค์พี่ได้พี่ซองพี่บูมและคนที่ออกตัวแทนน้องในทุกๆเรื่องหนูคิดว่าการที่หนูคบกับพี่ต่อเต่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดหนูคุยกันในวันที่หนูโสดกันทั้งคู่ทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วเรื่องที่เป็นประเด็นหนูจะขอพูดเลยว่าก่อนที่หนูจะคุยกับพี่ต่อเต่าพี่จอจานยังเป็นคนแนะนำให้หนูอยู่เลยและวันที่เจอพี่ต่อเต่าครั้งแรกและก่อนหน้านี้พี่จอจานไม่เคยบอกหนูในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆแต่พี่กลับมาโพสต์ว่าพี่จุดๆกับพี่ต่อเต่าเคยคบกันแล้วผู้คนเข้าใจหนูผิดทั้งที่พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่ไม่เคยบอกหรือพูดให้หนูรู้อะไรเลยการที่หนูบล็อกพี่ก็อยากให้รู้ว่าเวลาเห็นใครแขวะเราไม่ชอบและเป็นคนที่เรารักมันเจ็บค่ะยอมบล็อกและไม่เห็นดีกว่าขอจบทุกเรื่องในวันนี้เถอะนะคะหลังจากนี้ไม่พูดแล้วต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองและไม่ขอตอบโต้หรือชี้แจงอะไรแล้วผิดถูกหนูขอรับจบไว้แต่เพียงผู้เดียวค่ะท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่ยังเข้ามาคอมเมนต์เดือดกันสนั่นค่ะและโอ้โหงานนี้นะคะเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะคะว่าดราม่านี้ค่ะจะมีบทสรุปอย่างไรนะคะจะมีใครเนี่ยออกมา take action หรือว่าเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ทางมีความอัปเดตอย่างไรค่ะไทยนิวไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
อันนี้
ไม่ควรบูลลี่อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องทำไมกูถามหน่อยดิเย็ดเย็ดอะไรอย่างงี้พูดได้ปะ
ได้หมด
จะบอกกูถามหน่อยดิการที่เราไม่สวยหรือการที่เราไม่ได้รวยหรือการที่เราแบบ
รู้ไหมวะ
เออทำไมถึงจะต้องเอาเรื่องพวกเนี้ยมามานั่งด่ากันกู
ถอดเปลือกออกได้ไหมไปเที่ยวร้าน
กูถามหน่อยคนคนไม่สวยไม่มีสิทธิ์โดนเหรอคะ หรือว่าคนที่แบบว่าไม่รวยกูไม่มีสิทธิ์มีผัวเหรอถึงกูจะมีแบบว่ากูไม่ได้เอาจริงตัวกูเองก็นับผัวแค่สี่คน อีพวกแค่จุ่มๆกูก็ไม่ได้นับเหมือนกันกูก็ไม่รู้ด้วยว่าพวกนั้นน่ะมันเรียกว่าอะไร แต่แค่กูรู้สึกว่าคนไหนที่กูเคยเอามาแล้ว แล้ววันหนึ่งกูเลิกกันไปแล้วสิบปีอีฟ้าไปคบต่อ กูก็ไม่โอนะมึงโอปะ
แต่ในมุมมองเนี้ยเนี่ยมองว่าต่อให้นัดแค่คุยอ่ะ เอาแค่แบบ มึงไอ้เฮียนี่มาจีบกูแล้ววันต่อมาแล้วไปจีบอีกคนนึงอ่ะ ก็ไม่เลิศหรอกปะ
เออ
ตามหลักความเป็นจริงถ้าเอาแบบไม่โลกสวยไม่แบบอิงนิยายมากอ่ะเอาจริงๆว่ามันก็ไม่เลิศแล้ว
ง่ายๆ มันเป็นเรื่องที่
ตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
ทำไมใจแคบจังเลยมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนี่
นานกูก็ไม่สนใจหรอกเขาเคยจีบกูอะ
อ่ะเห็นปะ
มันจะมาสเปค same เหี้ยอะไรคนเรามันต้องมีความแตกต่าง
เออ
เข้าใจปะมึงจะมาวนมาเหี้ยอะไรใกล้ตัวขนาดนั้นอะ
เออ
ผู้ชายมีเป็นโลกเข้าใจปะ
ถูกปะกูก็คิดแบบเนี้ยพวกมึงคิดเหมือนกูไหมมึงไม่ต้องกูไม่ได้หาพวกนะแต่กูแค่รู้สึกว่ากูก็คิดแบบเนี้ย
หามึงมาหากูถึงบ้านเลย
ผู้อีสัตว์ผู้ชายมีเป็นฝูงหมาเลยอะเอาเป็นที่อะไรต้องวนมาเอาคนเนี้ยที่กูเคยเอามาก่อนอะ ต่อให้กูจะไม่สวยแต่กูก็เคยได้กันอะทำไมแล้วกูผิดอะไรอะ ทำไมจะต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระยะสั้นสั้นนี่กี่วิคะต่อจะให้สามวิแต่กูก็กันมาแล้วแล้วยังไงต่อ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุเขาบอก
จริงๆแล้วมึงตั้งใจมาหาพวกเขาเนี่ยกูดูรู้สึกได้เหมือนมาหาพวกเลยจริงๆ
แต่มันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องของกูหรอกแต่กูแค่รู้สึกว่าทำไมจะต้องบูลลี่กันในเรื่องแบบนี้
นี่ถ้าทะเลาะกับเขาตอน
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ